สวัสดีครับแฟนบอลไทยทุกท่าน วันนี้นะครับวันที่ 23 เดือนมกราคม 2567 อีก 2 วันนะครับเราก็จะได้ชมนัดประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยนัดที่ 2 นะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพที่กาตาร์นะครับที่เราสร้างผลงานได้ดีมากคือตอนนี้เราได้ 4 แต้มแล้วครับไม่เคยแพ้ใครเลยตั้งแต่แข่งมา 2 แมตช์ แล้วก็เราไม่เสียประตูด้วยครับ ทำให้เป็น สถิติที่ยอดเยี่ยมมากในการแข่งขันครั้งนี้ หลายๆท่านนะครับคงสงสัยว่ามันยังไงถ้าเกิดเรา แข่งนะครับในแมตช์วันที่ 25 กับซาอุดิอาระเบีย ซึ่งตอนนี้ซาอุดิอาระเบียเอาชนะ คีร์กิสถานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มแล้วครับแซงหน้าไทยไป เราจะเป็นยังไงมั่งถ้าเกิดว่าเราแข่งวันที่ 25 เนี่ย ถ้าเราชนะซาอุแล้วเป็นยังไงแพ้เป็นยังไงเสมอเป็นยังไงแล้วเราจะไปเจอใครในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อน ว่าตอนนี้เนี่ย ไทยเข้ารอบไปแล้วนะครับ 95% อย่างน้อยนะครับคำว่า 95% ก็เข้ารอบไปแล้วนะครับ โอกาสที่เราจะพลิกตกรอบเนี่ย มีน้อยหรือแทบจะไม่มีเลยแต่ยังเหลือ 5% ห้อยไว้หน่อยครับเพราะว่าการแข่งขันมันยังไม่สิ้นสุดในรอบแรก หลายทีมก็ยังไม่ได้แข่งนะครับแล้วก็โอกาสที่มันจะพลิกเปลี่ยนเนี่ยก็มีเล็กน้อยครับซึ่งน้อยเหลือเกิน สบายใจได้ครับลอยลำจะบอกว่า 100% มันก็ดูจะเป็นการพูดที่ไม่สมเหตุสมผลนักเราบอกว่า 95% แล้วกันเอาแค่นี้พอครับตัดคัดออกเลยครับ นะครับวัยรุ่นยุค 90 อย่างผมเนี่ยพูดให้ฟังง่ายๆแล้วกัน ถ้านะครับวันที่ 25 นะครับ ถ้าเราชนะ ซาอุเราจะได้ที่ 1 ของสายครับ ถ้าเราเสมอนะครับเราจะได้ที่ 2 ของสาย ถ้าเราแพ้เราอาจจะได้ที่ 2 หรือที่ 3 ของสาย นะครับ ทีนี้มันยังไงครับการแข่งขันครั้งนี้มันเกิดกระแสแบบปั่นป่วนเลย ปั่นป่วนเพราะอะไรครับ เพราะญี่ปุ่นเนี่ย ดันจะได้ที่ 2 ของอีกสายหนึ่ง นะครับมันทำให้ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเกาหลีเนี่ย ซึ่งตามโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยเขาจัดวางไว้เลยว่าสายญี่ปุ่นกับสายเกาหลีเนี่ย ใครได้อันดับหนึ่งจะมาเจออันดับ ใครได้อันดับ2นะครับก็จะมาเจอกัน ทำให้กับอันดับหนึ่งทำให้ญี่ปุ่นกับเกาหลีเขาพยายามหนีกันเขาไม่อยากเจอรอบหน้าแน่นอนนะเพราะว่ามันจะเป็นการ มีโอกาสเสี่ยงที่จะตกรอบสูงมากเลยจะได้ไม่เข้าจะทั้งสองทีมจะเข้ารอบลึกๆไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้เกาหลีเนี่ยไม่อยากจะเป็นที่หนึ่ง นะครับเกาหลีไม่อยากจะเป็นที่1ในสาย E เพราะไม่อยากจะเจอญี่ปุ่น พอทีนี้สาย E มาเกี่ยวพันอะไรกับเรา นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาภาษาง่ายๆนะครับถ้าเกิดเราชนะซาอุ ได้ที่1แล้วเนี่ย นะครับ เราจะพบกับเกาหลีครับ เจอแน่ครับ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยจะไม่ขึ้นที่1เด็ดขาดเพราะว่าตอนนี้ผลต่างได้เสียของเกาหลีเกาหลีต้องชนะเลนะครับเกิน 3-4 ลูกอ่ะเขาจะได้ที่1ของสายซึ่งเขาไม่ปรารถนาเพราะเขาทำแบบนั้นเขาจะเจอญี่ปุ่นแน่นอนเพราะตอนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วญี่ปุ่นได้ที่2ใครได้ที่1ในสาย E เนี่ยเจอญี่ปุ่นแน่นอน ถ้าเกาหลีชนะมาเลได้แค่ 2-0 หรือ 1-0 เนี่ยเกาหลีก็จะไม่ต้องเจอญี่ปุ่น แต่จะมาเจอที่1ของสายเราแทน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันที่25เนี่ยจะดูปฏิกิริยาซาอุไว้ทำไงซาอุก็ไม่อยากเจอเกาหลีหรอกครับ แต่เกาหลีเนี่ย เขาพอใจจะเป็นที่2เพราะว่าไม่ว่าจะเจอไทยหรือซาอุเนี่ยเขาพร้อมเจออยู่แล้วแต่เขาไม่อยากเจอญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นวันที่25เนี่ยถ้าใครเป็นที่1ของสายเนี่ยเจอเกาหลีฮะ 95% เพราะเกาหลีเนี่ยไม่ยอมเป็นที่1แน่นอนเขาจะเป็นที่2และที่2ของสาย E เนี่ยจะมาเจอที่1ของสาย F ก็ไม่เจอไทยก็เจอกับซาอุแล้วครับ สรุปไปง่ายวันที่25ใครได้ที่1ของสาย F ยินดีปรีดาสุดยอดจริงแต่ต้องเจอเกาหลีครับ ง่ายไหมครับ ชัดไหมครับตัวเนี้ยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าไทยได้อันดับ2เนี่ย เราจะไปเจออุซเบกิสถานครับ หรือซาอุได้อันดับ2จะไปเจออุซเบกิสถาน อุซเบกิสถานเนี่ยก็คงได้ที่1นะครับของสาย B กลุ่ม B แน่นอนแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรอบ16ทีมสุดท้าย ที่ดูเบากว่าก็คือไปเจออุซเบกิสถาน แต่ถ้าใครได้ที่1กลุ่มเราเนี่ยเจอเกาหลีแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าเกาหลีนะ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเกาหลีกับจอร์แดนเนี่ย เขาไม่ได้แข่งก่อนเรานะครับมันทำให้เราไม่รู้ว่าใครจะได้ที่1เนี่ย เขาแข่งหลังเราครับวันที่25เป็นคู่นะครับหลังเราแข่งวันเดียวกันกับเรากับซาอุนะฮะแต่จะแข่งหลังเรา ก็จะไม่ง่ายเลยครับ แฟนบอลไทยที่เคารพ ถ้าไทยชนะซาอุได้ที่1ของสายเนี่ยเราจะเจอเกาหลีครับ หรือซาอุชนะเราหรือเสมอเราได้ที่1ของสายก็จะเจอเกาหลีเหมือนกัน แต่ถ้าไทยเสมอ นะครับเสมอกับ ซาอุหรือแพ้ซาอุ เราจะเจออุซเบกิสถานครับ ส่วนไอ้ทีมที่อันดับ3ไป เจอกันเราไปเจออิรักหรือไปพบกับทีมอื่นๆเนี่ยผมไม่พูดถึงเพราะโอกาสที่เราจะได้อันดับ3มันมีแค่ 0.5% เรามาพูดกันถึงอันดับ1อันดับ2ดีกว่า สรุปง่ายๆ นะครับจะได้ไม่สับสน นะครับจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไทยชนะซาอุ ถ้าไทยชนะซาอุไทยเจอเกาหลีครับ แต่ถ้าไทยแพ้หรือเสมอ ซาอุเนี่ยเราเจออุซเบกิสถาน เนี่ยเป็นความหวานอมขมกลืนของกลุ่ม F พอสมควรครับ ไม่ใช่แค่กลุ่ม E นะฮะ ไม่ใช่แค่กลุ่ม E ที่เกาหลีอยู่ที่เกาหลีเองดิ้นรนไม่ใช่ดิ้นรนการตกรอบหรือการเป็นที่สองครับดิ้นรนที่ไม่อยากจะเป็นที่หนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นไปยืนรอแล้วครับอันดับสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่เป็นตลกร้ายพอสมควรในการแข่งขันครั้งนี้ซึ่งมันก็สนุกนะผมคิดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ไทยไม่เจออุซเบกิสถานก็เจอเกาหลีเมื่อไหร่ที่ไทยได้อันดับหนึ่งของสายไทยเจอเกาหลีแน่นอนและซาอุเองก็ไม่อยากจะเป็นที่หนึ่งเหมือนกันหรอกครับผมดูแล้ว เราดูวันที่25จะเป็นยังไงนะครับ ดูวันที่25เป็นยังไงบางคนก็บอกว่า คงไม่เจอเกาหลีหรอกเพราะว่ายังไงเกาหลีก็แซงมาอันดับหนึ่ง เกาหลีจะเป็นอันดับหนึ่งได้เนี่ยเกาหลีจะต้องชนะมาเลนะครับให้ได้2ประตูขึ้นไปนะครับ2ประตูขึ้นไปแล้วต้องไม่เสียประตูผลต่างต้อง2นะครับเพราะว่าตอนนี้เกาหลีตามจอร์แดนอยู่ผลต่างประตูได้เสีย2ครับ ถ้าเกิดเกาหลีอยากจะขึ้นมาแต่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาทำไมล่ะครับไปเจอญี่ปุ่นนะฮะ เขาจะขึ้นไปทำไมครับเขาชนะมาเลได้แค่ประตูเดียวหรือ2ประตูที่เหลือเขาไม่ทำประตูเขาก็ไม่ต้องเจอญี่ปุ่นแล้ว และเขาอยากจะมาเจอไทยกับซาอุมากกว่าใครขึ้นมาอันดับหนึ่งเมื่อไหร่เจอเกาหลีครับ แต่ถ้าใครได้อันดับ2เนี่ยเจออุซเบกิสถาน นะครับ เข้าใจง่ายนะครับ และต่อข้อสงสัยนิดหนึ่งนะครับสำหรับกลุ่ม E นะครับซึ่งจะมาพบกับกลุ่ม F นะครับในอันดับที่2ของเขาเนี่ย มีคนอาจจะสงสัยว่า เกาหลีใต้เนี่ยนัดสุดท้ายเจอมาเลอ่อนๆเนี่ยจะไม่ชนะแล้วแซงขึ้นมาอันดับหนึ่งหรือนะครับ ก็ เป็นไปได้ครับที่จะแซงขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าเกาหลีใต้คงจะพยายามเต็มที่นะครับวางแผนเต็มที่ที่จะไม่ขึ้นอันดับหนึ่งเพราะจะเจอญี่ปุ่นแน่นอนครับ เขาคงจะให้จอร์แดนหรือบาเรนอยู่ในอันดับหนึ่งแทนเพราะว่าเขาแข่งเกาหลีใต้จะเจอกับมาเลเนี่ยเกาหลีใต้ชนะมาเลให้น้อยที่สุดหรือเสมอมาเลเนี่ย ก็พอได้ครับไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเกิดเกาหลีใต้ไปยอมแพ้คงน่าเกลียด การชนะหรือเสมอบาของเกาหลีใต้ต้องชนะให้น้อยที่สุดนะครับส่วนจอร์แดนกับบาเรนเนี่ยใครชนะขึ้นอันดับหนึ่งทันทีครับเพราะว่าเขามีสกอร์ มีแต้มอยู่คนละ3แต้มอยู่แล้วครับขึ้นมาเป็น6แต้มนะครับเกาหลีใต้ถ้าขึ้นมาเป็น6แต้มผลต่างประตูได้เสียจะต้องน้อยกว่าซึ่งจอร์แดนมีผลต่างประตูได้เสียมากกว่าเกาหลีนะครับ ส่วนโอกาสที่เกาหลีใต้จะได้ที่1ของสาย E เนี่ยมีน้อยมาก ดังนั้นเนี่ยผมเลยสรุปไปง่ายๆว่าโอกาสที่เกาหลีใต้จะได้อันดับ2มี ของกลุ่ม E เนี่ยมีอยู่ประมาณ 80-90% เพราะว่าเขาสามารถกำหนดสกอร์เขาได้ครับในการแข่งกับมาเล ดังนั้น อันดับ1ของสาย F เนี่ยเจอกับเกาหลีใต้ 80-90% ครับ อันนี้แหละครับคือคำตอบ เพราะว่าตอนนี้คะแนนของกลุ่ม E เนี่ยจอร์แดนเกาหลีบาเรนเนี่ยคะแนน 3 แต้มเท่ากันครับ แมตช์สุดท้ายในแข่งหลังเราวันที่ 25 เนี่ยเกาหลีเจอมาเลจอร์แดนเจอบาเรน นะครับ ใครชนะ นะครับใครชนะเยอะเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งแน่นอน ซึ่งบาเรนกับจอร์แดน ผมคิดว่าเขาไม่เกี่ยวอะไรกับประเด็นพวกนี้เลย เขาต้องการที่หนึ่งนั่นแหละฮะ เขาก็ใส่กันสุดฤทธิ์และแน่นอนครับผลต่างประตูได้เสียเนี่ยเขาจะดีขึ้น และจะเอาชนะเกาหลีใต้ได้แน่นอน เพราะว่าเกาหลีใต้ต้องเล่นอ่อนกับมาเลแน่นอนครับ อาจจะขอเสมอหรือชนะมาเลแค่1ประตู นะครับตัวนั้นเกาหลีก็ได้อันดับ2แล้วไม่ต้องเจอญี่ปุ่นละแต่จะมาเจอซาอุหรือไทยแทนนะครับ อันนี้เป็นอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกลุ่ม E นะ ตัวนี้มันเป็นการคิดลึกขึ้นไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าแฟนบอลไทยหลายๆท่านเนี่ยคิดลึกเหลือเกินครับ ผมก็ขออธิบายไว้ตามนี้แล้วกันกับผลสรุปกับช่องภคินชาแนลว่าทำไมเราสรุปว่าถ้าเราได้ที่ 1 ชนะซาอุเราจะเจอเกาหลี แล้วถ้าเราแพ้หรือเสมอได้ที่ 2 เราจะเจออุซเบกิสถานทำไมผมสรุปแบบนี้ โอกาสแนวโน้มครับที่มันจะเกิดขึ้นเป็นไปได้ในสิ่งที่ผมพูดประมาณ 80-90% ครับ